ผมเลี้ยงลูกผสมไม่ค่อยรอดเลยพี่ต้องทำยังไง ไปดูกันครับ สาเหตุที่ลูกผสมตายนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ ทุกคนส่วนใหญ่จะตายตอนเด็กนะตอนเล็กๆนะครับ เรื่องหลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องของโรคนะครับ ตายเพราะโรคนะครับ ตายเพราะหวัดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วต้องดูแลยังไง มา มาดูกันทีละข้อครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องของอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ทุกคน โดยเฉพาะหน้าฝนนะครับ ไก่ตายเพราะอุณหภูมิแล้วก็ฝนนะเยอะมากๆเลยนะครับ ดังนั้นอุณหภูมิสำคัญมากๆนะครับ โดยเฉพาะพวกลูกไก่นะครับ ใครมีไฟกกก็กกไฟนะครับ ส่วนใครนะครับไม่มีไฟที่จะกกนะครับ สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ก็คือ เวลาลูกไก่จะเข้านอนนะครับ เราเอาเสื้อหรือผ้าขี้ริ้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นผ้านะครับ เอาลูกไก่ใส่เข้าไปข้างในก่อนนะครับนะครับ แล้วก็คลุมไว้นะครับ แล้วก็เอาไปไว้ในกรงครับ มันจะช่วยให้อบอุ่นนะครับ กลางคืนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าๆเนี่ยอย่าเพิ่งเอาออกมานะครับ รอให้แดดออกก่อนแล้วก็ค่อยเอาออกมาครับ ก็จะช่วย save นะครับทำให้ไก่เนี่ยไม่ป่วยเพราะอุณหภูมิไม่ป่วยเป็นหวัดได้นะครับ ทุกคน อันนี้ผมใช้ประจำเลยสำหรับเรื่องที่สองนะครับ เรื่องของความสะอาดนะครับ ทุกคน ลูกไก่นี่คือไม่ชอบเลยนะครับ ความสกปรกเอยพวกขี้พวกอะไรพวกนี้นะกลิ่นไม่ดีอะไรพวกนี้ลูกไก่ไม่ชอบแล้วก็เป็นหวัดจากกลิ่นหรือความไม่สะอาดเนี่ยความสกปรกเนี่ยบ่อยมากๆแล้วก็เยอะมากๆตายเพราะความสกปรกเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ทุกคน ดังนั้นเรื่องที่สองนะครับผมเน้นเรื่องของความสะอาดนะครับ ทุกคนทำความสะอาดตลอดครับ เรื่องที่สามนะครับเรื่องของโรคนะครับ ทุกคนส่วนมากนะครับลูกไก่ลูกผสมเนี่ยจะตายเพราะเป็นหวัดเป็นโรคนะครับ ตายบ่อยแล้วก็ตายเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคน ดังนั้นเราต้องป้องกันลูกผสมพวกนี้จากโรคต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดนะครับ ก็ช่วยไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ แต่เราต้องมียาเล็กๆน้อยๆเผื่อนะครับไว้ฉุกเฉินแล้วก็เอาไว้ป้องกันด้วยนะครับ อย่างของผมใช้เป็นน้ำไบโอสิบสามครับ ใช้ดีมากสำหรับเรื่องที่สี่นะครับก็จะเป็นปัญหาอื่นๆละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแมว งูอะไรพวกนี้นะครับ ที่มันเป็นปัญหาได้นะครับ ดังนั้นเราต้องนะครับเก็บเอาไว้ในที่ที่ปลอดภัย แล้วก็ดูแลมันอย่างดีครับผมสำหรับผมนะครับ ผมก็ใช้วิธีง่ายๆพวกนี้นะครับ ไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรเยอะเลยในการดูแลนะครับ ทุกคนผมใช้ประมาณนี้เลยไก่ไม่ค่อยตายด้วยนะครับ ปีนี้ไก่ตายน้อยมากๆนะครับ ไปลองใช้กันดูครับสำหรับวันนี้ผม SevenDoY สวัสดีครับ